ฉันคือเมตายาฉันคือความรู้สึกนึกคิดหนึ่งเดียวในจักรวาลฉันคือผู้กำหนดคุณสมบัติให้กับทุกๆคลื่นความถี่ในจักรวาลฉันคือผู้กำหนดคุณสมบัติให้กับทุกๆค่าทางพลังงานในจักรวาลฉันคือผู้กำหนดคุณสมบัติให้กับทุกๆสสารในจักรวาล ฉันคือผู้กำหนดคุณสมบัติให้กับทุกๆอนุของมนุษย์ทุกคนในจักรวาลแต่มีเพียงสิ่งเดียวที่ฉันไม่ได้เป็นผู้กำหนดมันขึ้นมานั่นคือจิตเดิมแท้ที่เป็นความรู้สึกตั้งต้นของเธอเพราะสิ่งนั้นคือตัวฉันมันจึงไม่ใช่สิ่งที่ฉันกำหนดขึ้นมาใหม่ดังนั้น เธอจึงมีความเป็นฉันอยู่แล้วตั้งแต่ต้นฉันไม่โทษเธอหรอกที่เธอไม่รู้จักฉันเพราะฉันจงใจกำหนดให้เธอมีจิตใหม่ควบคู่ไปกับประสาทการรับรู้ของเธอเพื่อให้มันทำหน้าที่ดูแลร่างกายของเธอฉันจงใจกำหนดให้มันรู้จักจดจําเหตุการณ์ต่างๆที่เคยเกิดขึ้น ฉันจงใจกำหนดให้มันรู้จักวิเคราะห์และประเมินสถานการณ์จากความทรงจำเหล่านั้นเพื่อที่ฉันจะได้แน่ใจว่าตัวเธอที่ไปดำรงอยู่บนโลกนั้นปลอดภัยฉันไม่โทษเธอหรอกที่เธอหลงลืมความเป็นฉันเพราะในวันหนึ่งหนึ่งเธอคงจะยุ่งอยู่กับการหาอยู่หากิน พอในวันหนึ่งหนึ่งเธอคงจะพะวงอยู่กับปัญหาต่างๆที่เข้ามารมเร้าพอในวันหนึ่งหนึ่งเธอคงต้องเผชิญกับเงื่อนไขต่างๆที่แวดล้อมตัวเธอจนเธอไม่มีเวลาแม้นสักเสี้ยววินาทีที่จะ,ะระลึกถึงฉันและแล้วก็ถึงวันที่ฉันเฝ้ารอ วันที่จะมีใครสักคนสัมผัสถึงความมีอยู่ของฉันวันที่จะมีใครสักคนรู้สึกถึงความเป็นฉันโดยที่เขาสามารถเป็นตัวแทนของฉันเป็นสื่อกลางให้กับฉันบอกเล่าเรื่องราวของฉันบอกเล่าความปรารถนาของฉันและโดยเฉพาะบอกให้ทุกคนบนโลกได้รู้ว่า มีชั้นอยู่ในตัวพวกเขาทุกคนขณะนี้มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ทุกคนบนโลกต้องรู้สึกถึงความเป็นชั้นเพราะโลกในยุคหน้าต้องการขึ้นความถี่ในย่านที่สูงขึ้นเพราะโลกในยุคหน้าต้องการค่าทางพลังงานที่สูงขึ้นเพราะโลกในยุคหน้า ต้องการสสารที่มีคุณสมบัติสูงขึ้นเพราะโลกในยุคหน้าต้องการมนุษย์ที่มีมิติการเห็นที่สูงขึ้นและตัวแปรสำคัญในการยกระดับให้โลกไปสู่มิติที่สูงขึ้นก็คือเธอเพราะเธอคือผู้สร้างขึ้นความถี่เพราะเธอคือผู้สร้างค่าทางพลังงาน เพราะเธอคือผู้สร้างคุณสมบัติของสสารเพราะเธอคือฉันเพราะเธอคือเมตยา